สวัสดีค่ะวันนี้มันมังงะเรื่อง การกลับมาแก้แค้นของภรรยาของผมตอนที่อกนะ เพจผู้แปลที่ไม่สบายสบายไปไปอ่านกันเลย เดี๋ยวตังเปิดนะอีก ไปกันรู้ ไม่ต้องกลัวค่อยๆพูดว่าเกิดอะไรขึ้น ค่ะเขาพวกเขาฉัน ไม่ต้องห่วงผมอยู่ที่นี่ไม่เป็นอะไรแล้วนะ สถานีตำรวจ คิดไม่ถึงเลยว่าคุณหนูจางจะเก่งขนาดนี้ มีการบันทึกเสียงไว้ก่อนด้วย แบบนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็สามารถมา มั่นใจ ได้ว่าทำไปก็เพื่อป้องกันตัว ก็เพราะฉันคิดว่าถ้ามันมีอะไรเกิดขึ้นอย่างน้อยมันก็ช่วยปกป้องฉันได้ เออคือ ขอที่อยู่ของคุณให้ฉันหน่อยสิ หลังจากซักเสื้อตัวนี้เรียบร้อยแล้วฉันจะได้เอาไปคืน คุณด้วยตัวเอง นางเอก รู้ไหมมันหมายความว่ายังไงเออทุกคนคงจะรู้อยู่แหละ ไม่ต้องคืนหรอกแต่ว่า ผมจะพาคุณไปซื้อชุดใหม่ตอนนี้เลย ผู้ชายคนนั้นหล่อมากเลยเขาเป็นดาราหรือเปล่า เขาคงไม่ได้ คงไม่ได้นั่งรอแฟนอยู่ใช่ไหมอะ จะว่าไป ฉันว่างมากเลยยังหรือไงถึงได้มาซื้อเสื้อผ้าเป็นเพื่อนผู้หญิงแบบนี้ แต่ว่า ว้าวสวยมากเลยค่ะชุดนี้เข้ากับคุณมากเลยจริงๆชุดนี้มันโป๊เกินไปหรือเปล่าคะ ถ้าถ้าหากว่าเธออ๋อ ถ้าหากว่าเธอไม่มีรอยแผลเป็นพวกนั้น ฉันอยากจะขอเปลี่ยนชุดใหม่ค่ะ คุณใส่ชุดนี้สวยมากจริงๆนะคะ ถ้าไม่เชื่อคุณลองถามแฟนคุณดูก็ได้ค่ะ ว่า ดูมีสง่าราศี และดูเด็กลงมากด้วยจริงไหมคะคุณผู้ชาย ไม่นะคะ เขาไม่ใช่ เลือกชุดใหม่ให้เธอเอาแบบหลวมหน่อย แล้วก็แขนยาวมีปกคอ มั่นใจในตัวเองหน่อยสิคุณ คุณที่สวยน่ะ คือคุณไม่ใช่ชุดที่คุณใส่สักหน่อย ขอโทษนะคะ ไม่ทราบว่าชุดนี้ตรงตาม ตรงตาม ตรงตามความต้องการของคุณไหมคะ ของคุณผู้หญิงไหมคะ ฉันไปอ่านชุดก่อนนะคะ เขากับเสี่ยวยู่หยูมีความ มีความคล้ายๆกันจริงๆด้วย จบไวไปป่ะ ดูสิ จบไวอ่ะ คลิปนี้ขอจบแค่นี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แอะใหม่ สวัสดีค่ะ โอ้ย บ๊ายบายเจอเอ้ย สวัสดีค่ะ พี่ เอาอะไรนะ บ๊ายบายเจอ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เพจผู้แปลลินไม่งานสบายๆ เรื่อง การกลับมาแก้แค้นของภรรยาของผม ตอนที่หก บ๊ายบายจ้าค่ะ จุ๊บจุ๊บ